เฮ้ยเอาว่ะภาพแม่งโคตร wholesome อ่ะ เย้ คอมู
ไอเฟซลุมไน ลุมไอไนท์จาดีกว่า ไอ sniper ปืนจุก
Gentlemen.
ใช่
เฮ้ย เข้ามาแม่งก็ให้ของกูเลยแต่แนวอ่ะ
มหนึ่ง กูเล่นตอนมหนึ่งโหลด 2 ชั่วโมง
เชียร์ คิดถึงไอ้สัตว์
คิดถึงเฉยเฮีย
เปลี่ยนภาษาไงวะแล้วโอ้โหวิดีโอแต่แนว มีดเดอะ eDaanged
มีเดอะอีแดงมาทุกคน
เชื่อ
ทำไมต้องอีแดงวะ
eDaanged E ย่อมาจาก easily แปลว่าง่ายดาย
โอ้โห เย็นเค
มันได้มันย่อมาจากอีลิทอย่างเงี้ย
เออกูก็คิดอย่างนั้นมากกว่าไอ้เหี้ย
เชียร์แล้วเสียงเพลง MVM โคตรคลาสสิก ตัวละครกูแต่งแบบเสื้อกีบัตอะ ไอ้เหี้ยหมวกกีบัตอะโกสลี่
ปกติปะวะไอ้เหี้ย
กูจำได้เลยไอ้สัตว์แต่ก่อนใครใส่โกสลี่กีบัตคือแบบแม่งเป็นเด็กนูบอะไอ้เหี้ยหรือไม่ก็เป็นไอ้พวกเขาเรียกว่าซัมเมอร์ป่ะ
เออ
แม่ง
มีของยุคกูคือเหยียดอะไม่นูบอะของยุคกูคือเหยียดอะ
เออ เหยียด เหยียดจริง ไอ้สัตว์แล้ว
ยุคกู ยุคกูแบบเห็นใส่เกียร์บันแล้วแบบหยีกูไม่เอามึงไม่เล่นด้วยเหรอไอ้เหี้ย
ยุคเดียว จริงยุคเดียวกันยุคเดียวกันแล้วก็ไอ ให้ซื้อไอ้150ใช่ป่ะไอ้หมวกขาวๆอ่ะ
ไม่ซื้ออะไรก็ได้ให้ครบ150
เอ้าเหรอ
ก็4-5 ดอลอะ5 ดอลพอดี
แล้วกูไปซื้อเฮียอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ ที่แม่งเป็นสมุดอ่ะ
<laughs> สมุดพรีเมียมแน่เลย
เออ
ทำไมทุกคนต้องซื้อสมุดพรีเมียมไม่แต่
<laughs> แม่ง150ปีโคตรคลาสสิก
มัน เมื่อก่อนเน็ตมันช้ามึงต้องเข้าใจหน่อยไอ้เหี้ย
เออ
เน็ตกูเมกนึงอะโหลด community ประมาณ10 นาทีอะกว่าจะเสร็จ
เชียร์อย่างคลาสสิกแบบเสียงรัวกองว่ะ
เฮียรัวกอง
Medic is a spy แต่ก่อนกูสแปมอะ Spy Spy over there
โคตร โคตร โคตรน้องอะ
<laughs> ไหนวะ ไหนแอควะ เฮ้ยเชียเฟกก็ หมวกกีบัตนี่มา
เออแต่สีม่วงนะ
ยอมสีเฉยไม่มีอะไรหรอก
กู
<laughs>
หมวกสามเหลี่ยม
กูไม่รู้ มีอะไรใส่กูก็ใส่
โอ้ยเชี่ยอย่างคลาสสิกเลย ปรับเสียงก่อนหน่อยไหมเนี่ย
มีบอทไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี
เอ้ย
sniper ซ้าย ว้าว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 จะตายแล้วจ้าโอ้ตายเฮีย ไม่ชอบไปไพโลที่ใช้ไอ้นั่นเลยเผาหลังไอ้ติกกี้เฮีย
ยิงไม่โดน
แรง
ก็อย่าหันหลังให้มันดิ
ยิงไม่โดนจ้า
กูไม่ได้หันหลังไอ้เฮียแต่มัน
เฮ้ย 92 ให้กู
ตายหนึ่ง
เอาว่ะกูแตกว่ะ
แคปแคปหมู
เอาของมาผิดเหรอ <chuckles>
แคปหมูแคปหมี
กูยิงไม่โดนเฮียอะไรใครเลยไอ้สัตว์
โอ้ยเชี่ยทำไมตานี้เจอแบบตึงวะ
กำลัง
เฮ้ย 120
ทำไมตาอื่นไม่ตึงวะ
เน้นชัวร์ไว้ก่อนเนี่ย
อุ๊ย เรียกว่าเฉียดไอ้น้อง
วันนี้คอน วันนี้คอนเทนต์มีอะไรบ้างครับ
เอาแตกหนึ่ง หัวแตก
วันนี้ eDaanged มีคอนเทนต์อะไรบ้างครับ
วันนี้มีคอนเทนต์ของ เกมเฮียนะเกมเนี้ย เกมนี้เกมเฮีย <laughs> ทีมบอล
<laughs> ชวนชวนกู ชวนกูเองไม่กูไม่ใบให้เราไอ้
ไอ้ Teamfortress อุ้ยไอเชี่ยติดขี้ไอสัตว์
โอเวอร์บอทเขาบอกเลย
โอ้หน้ามึงอะเฮ้ยตายไอ้นั่นนั่นน่ะไอ้โซเจอร์ตรงนั้นตรงไม้ตรงไม้ไม้ใหญ่
เฮ้ย
เออช่วยด้วยน้อง ว้ายแตก
ตาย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 
แคปอยู่
โอ้ยยังไม่โดน
เห็น เห็นป้อมมันอะ
เออ โดนหนึ่งตัวอุ้ยเฉียด กระสุน critical ไอสัตว์ ว้าว หวนคืนว่ะ
เดโมดันมา sniper อยู่ไกลอะ
เฮ้ยโดน 100
เห็นไหม
เล่นไม่ได้เออเห็นแต่เล่นไม่ได้
ไคโรแตก เอาว่ะ
ไฮโลเรา
สายสแปม
สเกลเป็นล้าน
กูลงข้างล่างแป๊บ
โอ้ยโอ้ยโอ้โห หมอแม่งจะฮิวแต่ไพโลไอ้เหี้ย
สวยสวยแตกหนึ่ง
กูก็ไม่เข้าใจ หมอมันฮิวแต่ไพโลอะ โอเคแต่ป้อมพัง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 หมดเลยพังหมดเลยดันดันดัน
ไคโรแตก
เมื่อไหร่จะเจอหมดเมื่อไหร่จะเจอหมดมัน
สวยสวย
แต่หมดแล้วมันนั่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 น
ยึดบ้านยึดบ้านครับ
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกลับมา กูเกือบแตก หาฮิวตรงไหนเอ่ย
โอ้ย
ไหนวะกูมีท่าอะไรบ้างวะ ท่า achievement ไอสัตว์
ยิงไม่โดน
เออแต่ก่อนแม่งปลดล็อก achievement เล่นกันเป็นว่าเล่นเลยสัตว์
เอา
เอาไอ้เชี่ยค้าง
อ่า
เอาแคสไปแล้วแคสแคสอีกแล้ว
กูจะตายนะ
เฮ้ยแต่กระตุกพร้อมๆกันเลยว่ะเอาจริง
กูแคสอีกแล้ว
เมื่อกี้กูก็กระตุก
แต่มึงไม่แคสไงกูแคส เอาแล้วไอ้เหี้ยกูว่าด่านเหี้ยนี่มีปัญหาแต่เล่นแมวน้ำไม่เป็นเหี้ยเลย
เจ๋วมากเพื่อนขอบใจที่ช่วย
ทำไมนะมีอะไรมันเกิน
ขอบใจเด้อที่มาลาเฮดไฮเพอร์อ้า
กูต้องปิด
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
เราเล่นหลายตัวแล้วเราเล่นเฮฟวี่บ้างดีกว่า อันนี้อะไรอัปเกรดเอาพังไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเปลี่ยนตัว กูเดินไปก็ได้ เฮฟวี่ใส่กี่บัต ไอ้สัส
โอ้ยนาทีหนึ่งแล้วเหรอเชี่ยโอ้ยโอ้ยเมาส์ค้างโอ้ what the fuck ทำไมกูควบคุมด้วยเมาส์อ่ะ เอ้า
โอ้โหอย่างเหี้ยเลย
Beautiful me
โอ้ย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 โดนกระหน่ำไอสัตว์
อุ้ยไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้โค้ดสไน
<laughs> ปวดเข้าใหม่กันโอ้แต่พอมาเล่น Teamfortress คิดถึงตอนที่ trade มาก่อนเลยอะ
ไม่งั้นก็อันนี้ก็ได้อะไรนะโค้ดไอโค้ด
ที่คนอื่นแม่งเทรดแล้วรวยแล้วเราเทรดแล้วจนลงอะนะ
เคาน์เตอร์
<laughs> เฮ้ยกู เออกูอะ มีเงินทุนไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
แต่กูไม่ได้ขาดทุนนะกูแบบกูก็แค่ได้อันนี้มากกว่ากูเลยเปลี่ยน
อ่า
ถามว่ากูขาดทุนไหมเอ้ากูขาดทุนแต่กูก็มีความสุขไอ้เหี้ย โอ้ยดันใหม่ว่ะว้าวสวยจัง
แม่งเหมือนด่านไอ้อันนั้นอะด่านที่แม่งเคยมาลงอะ
ได้ดันนานแล้ว
เนี่ย กูมีแต่ไอ้เหี้ยเนี่ย ทอนอะ
<laughs>
<laughs> นี่ไงนี่ไง
นี่อยู่ขวาขวา โอ้โหไพโลโอ้โห
อุ๊ยโอ้โหแม่งบลัสกูออกไอ้เหี้ย กูแตก เปลี่ยนละกูเปลี่ยนละ
เออ เออ
รอเหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยยาอยู่ไหน
อู อู
เอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยเกมแคส
ลืมหมดแล้ว
ลืมไอ้สัตว์
โอ้ยแค สไปแล้ว
เขาเรียกว่าแทนที่ เชี่ยกูก็จะ cast ว่ะ
กู
เดี๋ยวกูปรับเอฟเฟกต์ก่อนเลยตอนนี้
ทีม Clash 2
ทีม cast ถูก เฮ้ยนี่ยังไงไม่สุดด้วยนะเกมกูอะ
กูปรับไฮหมดแล้วอะ
เฮ้ย
สัตว์วันวันไม่ทำเหี้ยอะไรเลยไอ้เหี้ย
ไม่ว่าเครื่องกูเฮี้ยแค่ไหนกูก็ไม่เคย crash แบบนี้ไง
ไอสัตว์เอ้ย
อันนี้ crash แบบ ทุเรศอะไอ้เหี้ย อ้าว crash อีกแล้ว <laughs> ไอ้สัสกูยังไม่ทันเข้าเกมหน้าเกมเลย
เซอร์ เซอร์คิวออฟไลน์
นะ กูยังเข้า map อยู่เลยสัส
นี่
อย่าบอกนะว่าต้องคอมยุคเก่าเหมือน GTA 4เท่านั้นถึงจะเล่นได้
<laughs> ต้องคอมยุค
ไอ้สัส
เล่นได้
เก่า
<chuckles>
คนอื่นเขาอัปเกรดคอมมาไอสัตว์ เพื่อให้เกมแม่งเล่นได้ไอเกมที่นี่ต้อง downgrade
เย้ เกมดีนี่หว่า ถ้า crash อีกรอบกูไม่เล่นแล้วไอ้สัส
เอ อ เฮ้ยของนี้ต้องใจเย็นเปล่า
กูเลิก ไอ้ดังไอ้เหี้ยมึง crash รอบหนึ่งกู crash ไป 2-3 รอบแล้วไอ้สัส แล้วหน้า
ด่านนี้
map กูยังโหลดไม่เสร็จเลยแม่ง crash ให้กูแล้วไอ้เหี้ย
ไอปืนเชี่ยอะไรเนี่ยปืนที่สองเนี่ย SMG เนี่ย ซอมจ่อ เฮ้ย
เอาเอามึงไม่เห็นเหรอกูว่ากูก็ยิงกูว่ากูก็ยิงให้มึงดูอยู่นะ
กูเพิ่งเกิด ไอเด็ก <laughs> กู เฮ้ยแต่ถ้าลากเข้าหัวแม่งก็ง่ายอยู่นะ
ง่ายง่าย
ไอ้เหี้ย กูนึกว่ามันจะยาก
เอ้าแล้วมึงตายเพราะอะไรนะ
กูโดนมันลากเข้าหัวไงสัตว์
ไม่อีกคนหนึ่งไงไอ้เหี้ยที่เล่น Soldier เมื่อกี้ไอ้สัส
กูหนีไม่รอดเลยหนีออกไปไหนไม่ได้
ยังไม่ได้ ยังไม่
สปายสปาย
เลย
อะไรนะ
ของปลอมของปลอมของปลอม
เรื่องของ spy แล้วกันกูเล่น sniper อะไรเหี้ยไปเลยสี่คนนะเฮีย
สวย สปายบลัด
เป็นไอ้เป็นระวังหัวแตกอะเป็น
กลัว
เดี๋ยวกูเก็บไอ้ sniper พวกเฮียนี่ให้ดู
เอ้ย เฮ้ยเชี่ยแม่งโคตรเท่ไอ้สัตว์
โอ้ยกระสุนบัง โอ้ยบังไอ้เหี้ยมีแต่คนบังไอ้สัสกูไม่เห็น
เชี่ยกูก็โดนไอ้สัตว์ ธนูปักหัวเข่า เชี่ยแม่งมีฉลามอยู่ในตู้ด้วยว่ะ
อ๋อ แบบนี้หล่นน้ำแล้วโดนฉลามแดก
ใช่เหรอไม่เชื่อ
เฮ้ยใช่เหรอ
โอเค <chuckles> นี่ทำไม Engineer มันดูเฟี้ยวฟ้าวจังเลยมันยิงหลังกู ไอ้ปืนเหี้ยนั่นก็แรงชิบหาย
สวยสวย เราเริ่มมาตั้งป้อมตรงกลางแล้วครับ
เฮ้ย mini sentry ข้างหลังคืออะไรอ่ะ
โอ้ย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 เอ้ากูตกน้ำ
เอ้า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ฉลามโฮเฮ้ย
กูไม่เห็นแม่งจะมีฉลามเลยไอ้สัตว์
ฉลาม homing ไงโอ้ย sentry เฮีย medic spy
เอะเอ้า เรียบร้อย
เฟสกูเห็นนะเฟส เฟส เฟ
ไอ้สัตว์จะ
ส
<laughs>
ให้กูทำยังไง
มันดู trailer ไม่ได้หรอกกูลืม
เอา
อะไรอะ
เต้นด้วยเต้นด้วยครับ เต้น เออเต้นของก้านั้น เฮ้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  ตุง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 เอาไอ้เหี้ย
อ๋อ self อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้ว map ไหนกูรู้แล้ว
แบบอะไรวะ
ไม่ map เดียวเลยกู search เลยเจอก็เล่น
Try hard Party Pooper
เมื่อก่อนเซิร์ฟคอมมูก็มีแต่แบบนี้ไอ้เหี้ยตุ้ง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 
เชี่ยเหรอ อะไรวะ
ของกล้าไง
อ๋อ กูก็งงไอ้เหี้ยอยู่ๆตุงตุงตุงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ก็ตุ้ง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 ไงเหี้ย
กู กู กูก็นึกว่าไทยไอ้พวก try hard เยอะไอ้สัตว์
ไม่ใช
ที่แท้ของก่ล้าไอ้เหี้ย
กู หมายถึงว่าเมื่อก่อนมันก็มีเยอะไอ้เหี้ยไอ้ตุ้ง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 ไง
อ๋อ <laughs>
ตุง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 
เข้ามาก็อุ๋งอุ๋งเลยสัตว์
นี่ไงอุ้ยน้องเข้าไปได้ปะเนี่ย ไม่ได้โอ้โห
อะไรวะ
เนี่ยมันมาออกมาแล้วซ้ายเลี้ยวซ้ายมันเลยมาตรงทะเล ทะเลแหละไอ้เหี้ยมาขนาดนี้
เฮีย rocket jumper ไอสัตว์
กูจำไม่ได้แล้วทุกวันนี้ <laughs> เนี่ยแมวน้ำ
อืม
เอ้า
ไหนวะ
ได้แต่ไอ้เหี้ยไนท์จ้า
เข้ามาหอดไหม
ชีวิตชี ชีวิตหนึ่งชีวิตมึงจบแค่นี้แหละไอ้เหี้ย
<laughs> เอาไอ้เฮีย แม่น้ำอยู่ไหนอะ ไอสัตว์นี่
ยังไม่เริ่ม ตายซะไอ้เหี้ย
<laughs> ตายซะไอ้เหี้ย
มันจะให้เราฆ่าคนแล้วเราเอาไอ้คนเนี่ยมันจะ drop bucket เป็นปลามั้ง ใน bucket จะเป็นปลาแล้วมันจะเอาไปให้แมวน้ำก็ว่าเฟส
เหรอ
ใช่
นั่นแหละ
เชี่ยมินิเกม
อันเนี้ยคืออัปเดตที่ใหม่ <laughs> ที่สุด
อ๋อคือ point หลักของเกมเหรอ
ใช่
ภารกิจวะ ภารกิจแล้วก็ไอเชี่ยตัววอลอีสัตว์
ก็คือมันเต้นกันใช่ปะแล้วกูต้องยิงปะ เอาแล้วมีคนยิงกู เอา
อ่ะแล้วใครมานับเฮียอะไรวะ
ไอ้กู นี่ไงมันเป็นอันนี้ใหม่ไง
เอ้าไอเฮียมันยิงกู ไอสัตว์แล้วกูจะเลือกยิงยังไงเนี่ย
อุ้ย น้องกุยพิบตายด้วยเมื่อกี้
เออจัดการไอพวก try hard ไอสัตว์
อุ้ย
no ไพโลว่าอยู่ด้วย สวย thank you เพื่อน
เอาเกมที่นี่กด F12 ถ่ายรูปไม่ได้หรอวะไอ้เหี้ย
มันต้องกด F5 ป่ะ
ใช่ F5 F5
มันอัปเดตแล้วนี่เปลี่ยนใหม่แล้วนี่
เกมมันกากไอ้เหี้ย
อ้าวเฮียเฉย
จริงก็เมื่อก่อนมันก็ F12 ไม่ได้นะเว้ย
แล้วเฮียอะไรคือเลข2วะเนี่ย
มึงอยู่ไม่สุขแล้วชีวิตมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงไอเฮียอุ๋งไอสัตว์
<laughs> น่ารักออก
กูกระดึบเข้ามาในตัวมันอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
งั้น
สปายไอสัตว์ เฮ้ยเอาว่ะภาพแม่งโคตรโฮซัมอะ เย้ คอมู
ไอ้เฟซลุมใน ลุมไอ้ไนท์จาดีกว่า ไอ้ sniper ปืนจุก อุ้ยว่ายไปแล
อ้าวไอเชี่ย
้ว
แม่งกดไออันนั้นกัน ซูไซด์ no อ๋อนี่ไงวงเล็บ TH ด้วยไอสัตว์ ไหนวะแอคอยู่ไหนวะ เซอร์
กูมัน
คิว
กูมันกูมันไนท์จาสเลเยอร์
นี่ไง
ไม่โดน
อันนี้มัน เอ้าไอ้เหี้ยมันยิงกู
ไนท์จาสเลเยอร์ไอ้เหี้ย
ไหนจ่า มันเด็กกี่บัตนี่หว่า
<laughs> กูไนท์จาสเลเยอร์ไอ้เหี้ย
<laughs> นี่แหละแต่ก่อนกูโดนแบบนี้แหละไอ้สัตว์
ไม่มีเซนที่ด้วยเหรอ โอ้ยมาแล้ว ป๋องป๋องป๋อง
เฮ้ย
ออกไปอย่างไหนจา
ไอ้เหี้ยนายจ่ายิงกูอยู่ยิงกูอยู่
ไหนอะมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงเอเลยจากที่มึงฆ่ามันเมื่อกี้กูฆ่ามันละไอ้สัตว์
อ้าวไอ้สัส
<laughs> มันยิงกูอะอะไรเข้าไปเก็บไปแล้วอ๋อโอเค
กู จะ เอา กูจะมันไนจาสเลเยอร์หน่อย
ไหนกะไหนจ่าเลเยอร์ ไอ้เหี้ยนี่โอ๊ยโอ๊ยมันออกมายิงกูแล้ว
มัน
แอ็กเมื่อกี้เข้าไปที่เดิมเข้าไปที่เดิม
เล่นตัวอะไร โอ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยไพโลไอ้สัตว์
ไอ้ที่นี่คนใหม่คนใหม่มายิง
พิปซี่พิปซี่
มิสเตอร์
อ่านชื่อแบบ
MRY
มั่วๆเฮ้ยมันเล่นโซเจอร์แล้ว
ไม่ไหนจ้า
ใครยิงวะไอ้สัตว์
กูไม่รู้แต่กูว่ามาเริ่มยิงกันแล้วล่ะ
เอาว่ะมันเริ่มแล้วว่ะ สงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว
ไม่ต้องบอกว่าเกมที่แท้จริงไอ้เหี้ย
เอาเหรอ <laughs> เออไอ้เหี้ย
ไอ้สัส เกมที่แท้จริงมันเอาไว้ยิงไอ้เหี้ยไม่ใช่มาตื้อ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 
<laughs>
ไอ้สัส
อันนี้ท่าเต้นอะไรวะไอ้สัตว์ ท่าเต้น ท่าเต้นของใหม่
โอ้ย
มีคนตายต่อหน้ากู
ไอ้เหี้ยนั่นเอาจริงแต่กูยังไม่ได้เอาจริง ไอ้เหี้ย จะ5 ทุ่ม
ทำไม
มาเล่นมาเล่นมาเล่นถึง5 ทุ่มเพื่อแมวน้ำไอ้เหี้ย
<laughs> แมวน้ำกันเลย
แมว แมวน้ำ Slayer มาแต่กูใหม่กูไนจา Slayer มีคนมาเพิ่มแล้วมิสเตอร์วาย อุ้ยไอ้เฟสโดนไนจายิงตาย กูจะแก้แค้นให้เอง โอ้ย
มี spy นะมี spy นะ
อืม
ไฟอ่ะไฟอ่ะไฟอ่ะ โอ้ยไอชิบหายเจ็บ
ไม่ใช่ไอ้มิสเตอร์วายมันหายไปไหนมันตายไม่เกิดแล้วเหรอ เปลี่ยนตัวแล้วไอ้เหี้ยถ้ามันไม่มา
มันมา
มันช้า
Spy in one of
มันมาเนี่ยมันส่องกูอยู่เนี่ย
มึงก็ยิงมันสิเหี้ยมึงจะรอให้มันยิงหัวมึงเหรอ
กูเล่นไฮโล
โอ้ยกูโดนไอ้จ่าเหี้ยวะ
อืม ก็บอกมันเล่นอยู่
เชี่ย
เนี่ยมัน level up แล้ววะ
มันอัปเกรด
ก็ level up กับอัปเกรดมันต่างกันไงวะ
อัปเกรดควย
เรียบร้อย
อัปเกรด level up
แม่งโดนลูกซองไปแล้ว
ไอ้สัสเอ้ยโอ้
<laughs> อัปเกรดควย
เอาโอ้
ใช่แมวน้ำแม่งก็
เพื่ออะไร
กระดึบไม่สนคนเขาลบกันเลยไอสัตว์
ไอ้ก็มันมาปล่อยแมวน้ำไอ้เหี้ยถ้าเกมอยู่ดีมันให้ฆ่าแมวน้ำแหมแต่ควรจะเล่นมากกว่านี้
เพตาเพตาร้องไห้
เออ โอ้ยนายจามันโหดขึ้น
มันโหดแบบต้องร้องไห้
เอ้า แล้วกูก็โดนตี ตีไม่หยุด
เออเอ้ยมันเอา
อีดังได้ยิง ได้แพ้ ในสงครามโซเจอร์
เชีย สงครามโซเจอ
เนี่ยมันเด็กเบียวเลยแต่
เบียวดิเฮีย
กู
เกมเฮียอะไรสัตว์
<laughs>
โคตร
อยู่
คลาสสิก
ไอเล่นคลาส Teamfortress คลาสสิกไหมเฮียนั้นคลาสสิกกว่านี้
แล้วกูแต่งตัวอย่างติ๋มเลยเฮีย
ไหนไว้ ไหนไว้พวกมือ sniper หายหมดเลย
โอ๊ย ไอ้เฮีย กูโดน spy ตุยตูด อยู่จัดซัก
สักอะไรอ่ะ
ซักกะดิก emotional ไอ้เฮียระวัง spy
โอ้ยนายจ่าแม่งยิงแต่ตัวกูโอ้โดนลุม ไอ้ดังมาช่วยดิช่วยกู
ตรงไหนวะ
ไอ้ฝั่งตรงข้าม
ยังเอาไนจาอยู่เลย
ไอ้กูแค้นไง กูเครียดแค้น นายจาทะเลเยอร์ไอ้เหี้ยมิสเตอร์วายด้วยไอ้
เฮ้ยโอ้โหไนจา โดนตุยตูดไปละ ได้เจอบูเดต
เนี่ย ไอ้เหี้ยมิสเตอร์วายหายไปไหนวะเนี่ย
สแปมสแปม ไอ้เฮียโดดไปถึงไอ้สัตว์ ลืมไปเกมปกติไม่มี fall damage ไอ้สัตว์
เกมนี้ก็มีเหี้ยแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เยอะอยู่เยอะอยู่ อ๋อ
โอ้ยโดนเอ้ยเอ้ยเฟสหลังมีโซเจอร์เฟส
ไอเชี่ย sniper คนนี้แม่งแม่นมากไอ้สัตว์ ไหนจ่า <laughs> ไหนจ่าก็ไอ้เหี้ย
โอ้โห
มันถึงเวลา Demoknight แล้ว comeback
เดโมเดโมไน กูเจอโจเซฟอิงกิ้ง15 TH อ่ะ
คนไทยเหรอทำไมวะ
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่า ชื่อแบบนี้
TH อะไร สปายสปาย
จบตอนนี้ก็พอแล้วกันไอ้เหี้ย
สปายโนวันวัต
กู กู
ไอเฮียเซนที่
กู สมองกูเหลวเลยแต่
สวยเพื่อนสวย แต่กูเจ็บปะดิ
อุ้ย
โอ้ยไอเฮีย
อื้อหือไม่ตาย
เฮ้ยนับอะไรวะ
วาน ไอแมวน้ำเกิดไง
ปล่อยไปน้
อ๋อแมวน้ำเกิด
เรียกว่าเกิดก็ไม่ได้ปะวะ
<laughs> ไอเฮียนี่ไปนั่งดูแมวน้ำไอสัตว์ <laughs> โคตรคิวไอเฮีย no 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 sentry don't do that โอ้โหเฮียแม่งแตก
ำสวยเจ
ไอโซเจอร์สี่แมวน้ำอ่ะเลือดเหลือ50
You is gay is to gay ว่ะ
อีเจเซ็กทูริ ไอ้นายจาทะเล เก็บหมด
นั่นนะจ๊ะ
นายจา want to revenge เนี่ย
<laughs> เก็บบทไม่สนลูกใคร If I like women am I a lesbian เฮียมันคุยอะไรกันวะไอสัตว์
ใช่เหรอ ไม่รู้ก็ไอ้เหี้ยภาษาคนเหยียดมันก็ปกติปะวะคือประเทศแม่งไม่มีสังคมแบบ
<laughs> ไหนว่าสังคมมันอันนั้นวะ
โอ้ยปูติสเพนกวิน เปลี่ยนชื่อดีกว่า
ไอเฮียกูฟันดังฉับเลยสัตว์แม่งไม่เจ็บ หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ เออไหนจ้าไหนจ้า ชิบหายแล้ว แล้วสปายก็ทิ้งกูไอสัตว์กูจะแตก
เปลี่ยน เออแต่เรากำลังจะชนะอีกนิดนึง
เออ
มาเล่นโตได้ครับ
เล่นโปรด้วย
โซโซโซ
อ๋อ
ไม่โปรไม่โปร เล่นโปรมาเรื่องของอดีตเลยเนาะ
เยสมีโปรด้วยว่ะ แล้วใครมันมานับเลขไอ้เหี้ย
ก็บอกว่ามันปล่อยเป็นไอ้มันปล่อยแมวน้ำไอ้สั้น
<laughs> เสียง เสียงมันเหมือน spy อะ
เสียงสปาย
ไอ้เหี้ย เล่นแล้วเพิ่งชนะไอ้สัตว์
เย้ แปลออกไอ้เหี้ยพอกันเถอะวันนี้พอแค่นี้
อะไร
ไอ้แต่5 ทุ่มแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มึงไม่ไปทำงานเหรอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันจันทร์นี่หว่า
ก็ใช่ไง
เออได้อยู่พอแล้วพอละ
อ่ะไปแย่ๆโชคดีไอ้พวกหนุ่มหน้ามงคลหน้าหี
เออ เอาไอ้เหี้ย